สวัสดีครับวันนี้เราจะมา
หาไส้เดือน
หาไส้เดือน ตกปลานะครับ ภารกิจ
เจอแล้ว
ขุดไส้เดือน เพื่อเอาไปตกปลาในบ่อนะครับมาดูกันว่าจะได้ไส้เดือนเยอะหรือเปล่านะครับ เอามือจับสิ
ไม่
โอ้โหคนหาไส้เดือนไม่กล้าใช้มือเนี่ย ไส้เดือนไส้เดือน วันนี้เราจะไปตกปลาในบ่อนะครับเป็นปลาดุกนะครับปลาดุกในบ่อดูซิว่า ปลาจะเยอะขนาดไหนนะครับ ได้กี่ตัวแล้วครับไส้เดือน
สองตัว
ไส้เดือนนี่ก็หาไม่ไกลไม่ไกลนะครับก็ นี่แหละป่ากล้วยนี่แหละมันก็จะชอบอยู่ในที่เย็นๆนะครับอ๋อเจอแล้วอย่าพึ่ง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 
ขาดน้อยอีกแล้ว
เอาหยิบมาสิ
ไม่
โอ้คนขุดไส้
นั่นน่ะหยิบดิ
เอานี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่ตัว
ไม่หยิบสิมันไม่หยิบ
จิบจิบ
นี่หยิบเลย
เฮ้ยมันหดมันหดนี้ มันนี้มันหดนี้ เดี๋ยวนะนะ
ดูเสื้อ
โอ้ยหลายตัวหลายตัว
ขาดเลย
เดี๋ยวนะข้างล่างก็มี
พอแล้วมั้ง
พอนะเอาตัวนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้มาอันนี้ปล่อยมาแล้วกันตัวเล็ก
มันขาดครึ่งแล้วมันขึ้นมา
ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้เหรอ
อืม
ตัวนี้
นี่มา
เดี๋ยวจอบจะไปโดนมันขาดค่อยๆดึง
มันขาดแล้ว ตัว ไอเดือนสั้น
ก็น่าจะพอแล้วมั้ง2-3ตัววันนี้เรา
นี่
เดี๋ยว ตัวใหญ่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  เฮ้ยขาดขาดเอ้ยขาด
ออกไปข้างดินนั่นแหละ นี่
พอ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 
ดึงดิ นี่
โอเค เอาขาดมันไม่ขาดง่ายอย่างวะ
ก็ จับตัวมัน ไปแค่นั้นแหละพอ
ไป ต่อไปเราก็จะ
นี่ไงตัว
ไปตกปลากันนะครับ ด้วยไส้เดือนอุ้ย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  อันนี้ก็อยู่บริเวณป่ากล้วยนี่แหละ โอเค ไป ไปตกปลากัน ได้ไส้เดือนละ โอเคครับ เรามาถึงที่จะตกปลาแล้ว เดี๋ยวก็หาไส้เดือนตัวสวยๆกัน นี้แล้วกันเนาะ ก็เกี่ยวลงไปเลยนะครับ ดูซิว่า เราจะได้ตัว ปลาดุกตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะครับ โอเค นี่เหยื่อ เบ็ดไทยนะครับ ไม่ใช่เบ็ดฝรั่งนะ เดี๋ยวหัวอาหารไปล่อเรียกปลามันขึ้นมา
มาพอจับมาเขาก็วางสาย ติดว่าจริงอ่ะ ไม่ใช่คนเร็ว
เดี๋ยวรอให้ปลามันขึ้นมากินก่อนแล้วค่อยหย่อนเบ็ด
เดินแบก
วางเขาอ่อนเรื่อง
โยนหลายโพดแล้วมั้งน่ะ มันจะคาดเลย
มันคาดเลยไม่ที่หัว
โยนหัวอาหารหลาย ฮัลโหลนี่เบอร์ใครคะ โอ้ยหาคังเลยเนาะ เฮ็ดหยังอยู่
นั่นน่ะที่แรกอะฮัลโหลนี่แหละเฮ็ดหยังอยู่
เออ แล้วพี่แอนกลับบ้านยัง กลับ ไม่ใช่แล้วพ่อที่ว่าพ่อเขาไม่สบายใช่ไหม ปากเจ้าเนาะ ปลานี้เหรอ
หนู ไม่หนูว่าจะโทรไปให้ไอโฟนคุยเล่นก็เกรงใจกลัวเขาจะยุ่ง
คุณ
เราไม่กินก็สลัด
ดึงยา โอ้เอาใส่ลงท่านเสียโอ้ย ปลายังอ่ะ
โอ้ยได้แล้วครับได้แล้วครับ
แล้วพี่เกทำอะไรอยู่
ได้แล้วครับได้แล้วครับ โอ้โห
ได้แล้วครับหนึ่งตัว
นี่คือต้องใช้หัวอาหารปลาล่อก่อน
อ๋อ
หนึ่งตัวอู้
โอ้ยโอ้ยน้องปลา
เดี๋ยวเราเอาปลาเราไปใส่ ถังไว้นะครับเก็บปลาก่อน
เขาให้โทรมา
ตัวนี้มันใหญ่นะครับต้องหาผ้าจับนะครับหรือใส่ถุงมือก็ได้นะพอดีผมไม่มีถุงมือนะครับก็ ต้องใช้ผ้า ไม่ใช่ผ้าเดี๋ยว จะโดนปลาดุกยักษ์เอานะครับ
เดี๋ยวให้ไอโฟนเลิกโรงเรียนกลับมาหนูโทรไป จ้าจ้าจ้า
เป็นปลาดุกเลี้ยงในบ่อของเรานี่แหละครับแต่ว่า
หัวมันแบบ
ตกปลาก็ต้องใช้เหยื่อล่อนิดนึงนะครับ
แฟนแม่เอ๋
ก็คือแม่เอง
แล้ว
เดี๋ยวเราจะลองอีกหนึ่งตัวนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ
เป็นพี่ชายของผัวใหม่ เป็นเพื่อนของผัวเก่าเป็นพี่ชายของผัวใหม่
ดูซิว่าภารกิจวันนี้ ใส่เหยื่อ2ครั้งได้ปลา2ตัว
เอารอดนั่น
พี่น้อง ต้องเอาการกับคุณน้องเขานะ
เอารอดนั่นแหละ
เป็นเพื่อน
ไปดูกันครับ
ผัวเก่า
เป็นเพื่อนกัน
ไม่ได้รู้จักกัน ไม่รู้จักกัน
ก็รู้ว่า เพื่อนเพื่อนมันไปไหน
น้อง
มัน
ปลาดุก
ต้อง
ต้องตั้ง
นี่ภารกิจตกปลานะครับ เหยื่ออันที่สองแล้วก็ได้ปลานิลเลยนะครับ ใช้ผ้ารองนะครับ ใช้ผ้ารอง เดี๋ยวมันก็จะจับนี่ครับ แล้วก็ โอ้ย โอเค ภารกิจ เห็นไหมครับสำหรับภารกิจนะครับ ตกปลา สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ ตัวนี้เหมือนจะท้อง เดี๋ยวไปปล่อย ตัวนี้ปล่อย ท้อง